สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องก็จะมาสรุปอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน อี พี ที่หนึ่งแปดหนึ่ง เปิดมาก็จะพบบททดสอบที่สามนะคะ เป็นกระแสน้ำขึ้นลงฝึกร่างกาย ก็คือเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกาย เป็นการฝึกร่างกายสองเท่า สอง สถานที่ฝึกก็คือแดนอับจนคลื่นโหนซัด คือหนึ่งในทิวทัศน์ที่แปลกอัศจรรย์ของเกาะเทพสมุทร และเป็นที่ที่มีสัตว์วิญญาณสมุทรฝีมือยอดเยี่ยมที่หาได้ยากในมหาสมุทร สาม ท่านย่าทวดป๋อสายซีได้เปิดวงแหวนวิญญาณก็คือวิญญาณยุทธเทพสมุทร สีของวงแหวน แปดดำหนึ่งแดง สีดำวงแหวนหมื่นปี สีแดงวงแหวนแสนปี สี่ เสาที่ใช้ในบททดสอบที่สาม เป็นเสาเงินที่ฝังในสมุทรลึก เสาทุกต้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตร ความสูงห้าสิบเมตร เสาเงินที่ฝังในสมุทรลึกมีน้ำหนักกว่าทองที่มีปริมาตรหลายเท่า เสาแต่ละต้นมีน้ำหนักมากกว่า ห้าหมื่น กิโลกรัม ห้า ระยะในการฝึกบททดสอบที่สาม ผู้ทดสอบระดับดำห้าบททดสอบ ยืนเป็นเวลาสามชั่วโมงต่อวัน ผู้ทดสอบระดับดำหกบททดสอบ ยืนเป็นเวลาสี่ชั่วโมงต่อวัน สีแดงเจ็ดบททดสอบ ยืนเป็นเวลาห้าชั่วโมงต่อวัน สีทองเก้าบททดสอบ ยืนสิบชั่วโมงต่อวัน ใช้เวลาในการทดสอบหนึ่งปีหรือสามร้อยหกสิบห้าวัน และท่านป่อฉายชีจะอยู่เคียงข้างทุกคนตลอดจนบททดสอบ และหากใครทนไม่ไหวให้เรียกขอความช่วยเหลือได้ หก ในการโจมตีของคลื่น เป็นการโจมตีของคลื่นที่มีพลังวิญญาณที่ทรงพลังและการโจมตีในรูปแบบพลังงานที่คงที่ คลื่นมีความสูงถึงหนึ่งร้อยเมตร ทุกคนไม่สามารถใช้ทักษะในการสนับสนุนและเสริมพลังป้องกันได้ ถังซานจึงได้เปิดเขตแดนย่างเงินคราม โดยภายใต้เขตแดนช่วยเพิ่มพลัง การฟื้นตัว และการป้องกันให้เพื่อนๆได้เล็กน้อย เจ็ด ภาพตัดมาที่สำนักถัง ฝ่ายสอดแนมได้รายงานข่าวกับผู้อาวุโส เมืองวิญญาณยุทธได้เรียกวิญญาจารย์ทั้งหมดกลับเมือง แปด ที่เมืองวิญญาณยุทธ ปีปีตงได้ก่อตั้งจักรวรรดิอย่างเป็นทางการ จากเดิมเป็นสำนักวิญญาณยุทธกลายเป็นจักรวรรดิวิญญาณยุทธ และเปลี่ยนตำแหน่งตัวเองจากองค์สังฆราชเป็นตำแหน่งจักรพรรดินี และแต่งตั้งให้หัวเลียน่าเป็นปราชญ์หญิงแห่งจักรวรรดิวิญญาณยุทธมีอำนาจในการโยกย้ายกองทัพของจักรวรรดิวิญญาณยุทธและตัดจบด้วยฝ่ายสอดแนมสำนักถัง ได้นำข่าวกลับมาบอก ผู้อาวุโสสำนักถัง คุณครูโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ และพระราชาแห่งเมืองเทียนโตก็จบไปแล้วนะคะ อี พี ที่หนึ่งแปดหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามค่ะ